สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ ต้องขอบคุณ หลายๆท่านนะฮะได้ add ไลน์เข้ามาวิธีการหาไลน์ของผมก็คือเปิดเข้าไปในคลิป ในหน้าเพจของ YouTube นี่แหละฮะแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาคลิปที่มันมีรูป QR code นะฮะสแกนจากตรงนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ add ไลน์เข้ามานะครับ ซึ่งก็ไปเล่นที่ สถานสภ.หนึ่งนะครับที่อ่างทองก็มีไปจุดใต้ตำตอก็พอดีพี่เขาก็เป็น FC ในช่อง YouTube ผมอยู่แล้วก็ไปเห็นว่าอ้าวไปเล่นที่ทำงานเก่าเขานี่เขาเป็นนายตำรวจที่นั่นนะครับ ก็ทำการขอไลน์ add ไลน์เข้ามา น่าจะใช่นะที่เพิ่งขอ add ไลน์เข้ามาครับใครที่อยากจะคุยส่วนตัวหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่สามารถสื่อสารกันได้ทางไลน์ก็ add เข้ามาได้นะฮะก็ไม่ได้หวงอะไร อยากถามก็ถามมาได้บ้างนะครับแต่ผมก็อาจจะไปตอบเป็นคลิปวิดีโอให้อะไรให้นะครับเพราะถ้าจะทำเป็นคลิปส่วนตัวให้ตรงกับความต้องการของคนแล้วส่งไปทางไลน์เนี่ยมันก็ บางทีมันมีอยู่แล้วนะฮะอยู่ในคลิปที่ผมลงเนี่ยไอ้รายละเอียดที่อยากจะถามหรือไอ้ เทคนิคหรือวิธีการเล่นนะ ขอบคุณมากนะครับก็พอดีวันนี้ก็เดี๋ยวต้องมีงานไปนะฮะเดี๋ยวต้องขนของแล้วเดี๋ยวมันจะไม่มีอุปกรณ์อะไรมาถ่ายทำก็เลยทำสักเช้าๆนะ มานึกถึงเพลงยุค 90 เพลงร็อกที่โด่งดังแล้วก็ติดหูคุ้นหูสำหรับคนในยุคนั้นจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยน้องๆรุ่นใหม่ๆก็ยังเอามา cover บางคนก็มาทำเป็น cover YouTube บางคนก็ไป cover เป็น guitar ตัวเดียวบ้างเล่นเป็นวง 2-3 ชิ้นบ้าง อยู่ในร้านใน สถานบันเทิงนะครับ ก็คือของวง Why Not Seven นั่นเองกับอีกเพลงหนึ่งที่จะทำให้เห็นก็คือของวง Fly นะครับ ก็ สองเพลงนี้ก็มีความเป็นบัลลาดร็อกนะฮะ ที่คุ้นหูแล้วก็ มีความสวยงาม ทีเดียวนะครับก็คือเพลงแรกก็จะเป็นเพลงเรื่องขี้หมานะฮะ แล้วเพลงอีกเพลงของวง Fly ก็จะเป็นชาวนากับงูเห่านะครับ เรามาดูกันเลย เพลงเนี้ย <coughs> จะใช้คีย์ C นะฮะเรื่องขี้หมาเนี่ย C A minor F G มีคอร์ด minor 3 เข้าไปตัวนั้นคือ E minor นะฮะเอามาดูกัน นะ <coughs> นี่คือ ท่อน arpeggio ที่ท่อน intro ครับอ่ะมาดูกันช้าๆ เสียงมันอาจจะแก๊งๆไปหน่อยนะ ผมไม่ได้ปรับแบบ crunch แบบเสียงมี boost นิดๆไว้นะฮะ เอาประมาณแค่นี้แล้วกันนะฮะ นะ ท่อนนี้มันคือ E minor แหละฮะ แล้วก็ ตัวนี้คือ G แหละฮะ จะเล่นแค่นี้นะฮะ แล้วก็ F G แล้ว สองรอบ ตัวนี้ก็คือสาย3นะ F เนี่ยฮะ ปล่อย G ท่อนนี้จะมี G sus 4แล้วถึงจะเป็น นะครับ ก็นี่ก็คือ lick arpeggio ที่ฟังดูดีทีเดียว แล้วก็ลงตัวมากนะครับสำหรับท่อน intro หรือท่อนโซโล่ ก็ มาตามนี้ นะครับ ผมก็จะเล่นแบบนี้นะฮะ เล่นสายเปิดก่อนแล้วก็ลากลงมาก็คือเป็นคู่8นะฮะ ก็ เก๋ดีนะ จริงๆในเพลงเขาก็อาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับ แต่ผมเล่นอย่างนี้นะฮะ มันก็จะสอดรับกับไอ้ ตรงนี้นะฮะเนี่ย สองรอบเหมือนกันเหมือนกับไอ้ท่อนเมื่อกี้ครับ ครับ แล้วก็ ท่อนนี้ก็ เจ็บจนได้ นะมันก็จะขึ้นพอดีนะครับเอามาโซโล่ท่อนกลาง สองห้อง ก็ pentatonic ตรงนี้ฮะ มีแค่นี้แหละฮะ นอกนั้นก็เป็นร้องอย่างเดียวแล้ว ก็ ไม่ยากนะครับสำหรับเพลงนี้อ่ะ แค่นี้เอง นะครับ อยู่มาได้ อยู่มาแล้ว ไม่เห็นจะมีเธอ ฉันก็มีแต่เสียใจ เล่นไปเดี๋ยวก็ติดลิขสิทธิ์นะ <coughs> เอ้ามาดูอีกเพลงหนึ่ง ของฟลายนะครับ เพลงนี้ก็จะใช้อยู่ใน ผมลดไดร์ลงนิดหนึ่ง เพลงนี้ก็จะอยู่ในคีย์ D นะฮะ แต่เขาก็จะใช้ B minor คนละคีย์กับเมื่อกี้ขยับมาคีย์หนึ่งอ้าว one two three four นะครับ ก็มีเท่านี้สำหรับ intro เท่านั้นก็จะสลับกับเป็น นะครับ ทีนี้ มันมีเสน่ห์ตรงที่ ท่อนฮุกเขากลับไปเล่นคีย์หลักก็คือเป็นคีย์ดี เท่านี้ มีฉีกเป็นเสียง dynamic melodic E เอาละเข้าท่อนโซโล่ ก็อยู่ที่ โอเคนะครับสาย4ผมไม่ค่อยดีแล้ว เพราะสายชุดนี้ที่สั่งมาเนี่ยสาย4มันจะมีปัญหาทุกเซตเลย ก็คือ octave นะ4รอบ ดูนะครับ แล้วก็ รายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆในนั้นก็ไปนั่งฟังเอาดูนะครับมันก็ไม่ได้ยากนะมาดูตรงนี้ทีหนึ่งผมเล่นแบบนี้ก็ได้บางจังหวะขี้เกียจที่จะมาต้อง เล่นอย่างนี้นะ รัวเลยฮะ วิธีรัวก็คือท้องนิ้วเนี่ยบังสาย3สายอื่นไว้ นะครับท้องนิ้วนี้ก็จะบังสาย1ไว้นะครับ หัวนิ้วนี้ก็จะบังสาย5ไว้ มือข้างนี้ก็จะอุดสาย6ไว้ก็ได้หรือไม่อุดก็ได้เพราะว่ามันไม่โดนอยู่แล้ว เล่นรวบเลยดีดให้โดน2เสียงนี้ นะครับ ถ้าเล่นอย่างนี้ก็ ดูฮะเห็นนะ นะครับเพลงนี้ค่อนข้างมันนะใน2เพลงนี้นะครับก็พอดีเดี๋ยวคงต้องเก็บของแล้วเพราะว่าเดี๋ยวคง จับ ของในรถอะไร <laughs> ก็ ต้องเดินทางนะครับก็ไม่ไกลนะนนทบุรีนี่เองนะครับ ก็เลิกมาก็คงจะค่ำแล้วคงไม่มีเวลามา ดู ช่อง Channel Page นี้เท่าไหร่ในเวลาในวันนี้นะครับก็อาจจะกลับมาดึกดึกดึกก็คงดึกมากนะครับเพราะกว่าจะนั่งสังสรรค์นั่งพูดคุยกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ ในงานที่นั่นอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ add ไลน์กันเข้ามาถ้าใครอยากคุยอยากอะไรนะครับก็ยินดีกับทุกๆท่านไม่ว่าจะ เป็นใครจากภาคส่วนไหนนะครับ ก็ที่ล่าสุดก็น่าจะเป็นนายตำรวจนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีพี่ๆที่ทำงาน อยู่ในละแวกกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับก็ได้ add กันเข้ามา ก็ยังไม่ได้พูดคุยกันเลยนะฮะผมก็ กลัวมั้งเดี๋ยวผมคงต้องทักไปสำหรับคนที่ไลน์ add มานะครับเพราะยังไงเราก็มาเจอกัน ในเพจนี้อยู่แล้ว มาพูดคุยกัน นะครับผมยังมีโครงการที่อยากจะทำ ทีแรกกะว่าจะทำขายนะฮะ แต่ไปมาๆก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้อะไรเพราะว่า ไหนๆเราก็จะมาทำในแนวนี้อยู่แล้ว ก็เลยมีแนวคิดว่าถ้า มันต้องใช้เงิน ส่วนหนึ่งนะครับต่อเซตหนึ่งของสื่อการสอนเนี่ย คือผมจะทำเป็นคลิปยาวเลยนะฮะเป็นร้อยๆน่าจะเป็น100 จิกอะนะครับ แต่ว่ามันต้องบันทึกลง thumb drive ไง thumb drive ที่จะบรรจุได้อย่างต่ำเนี่ย128 จิกเนี่ยมันก็มีราคาอยู่ประมาณ200-300 200นะอย่างดีๆหน่อยก็299หรืออะไรเงี้ย ก็รวมค่าส่งอะไรเงี้ย ถ้าเกิดขอเข้ามากันเยอะล่ะไม่ต้องเยอะหรอกฮะขอเข้ามาสัก2คนผมก็ควักตังค์ ให้ไปซึ่งเราไม่ได้มีเงินมีทองอะไรขนาดนั้น อันนี้ไม่ได้เป็นการมาพูดเพื่อเปิดทางเพื่อจะเรียอะไรเพื่ออะไรนะ ทำด้วยใจจริงๆนะมูลค่าของมันแพงกว่านั้นนะครับ ในสิ่งที่ผมจะทำให้ ซึ่งค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวพอมีเพื่อนๆเข้ามาเป็น สมาชิกในช่องดูกันเยอะๆสนใจในเรื่องกันอยากจะศึกษาเล่น guitar กันอย่างจริงจังเนี่ย รับรองว่าผมทำให้เนี่ยมันจะมีหลายอย่างในนั้นเลย trick ทุกอย่างที่ละเอียดยิบนะครับมี backing track ให้เยอะมากซึ่งในส่วนตัวผมเนี่ยผมทำเก็บไว้ที่เป็น backing track ตัดเสียงร้องออกตัดเสียง guitar ออกนะครับ คุณสามารถที่จะไปหานักร้องมาคนหนึ่งแล้วคุณเล่น guitar ไปได้ด้วยได้เลยนะครับ ซึ่งผมทำไว้สำหรับผมนะเพราะผมใช้งานนะครับ ตัดเสียง guitar ออกเลย เสียง guitar backing track เสียง guitar ตีคอร์ดอะไรมีให้หมดนะครับทำอัดสดเข้าเป็นแบบเป็นแบบสมบูรณ์เลยฮะ ผมมีร่วม300เพลงนะทั้งเพลงไทยเพลงสากลนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนั้นแหละ เราจะแถมเข้าไปใน การรวมในสื่อการสอนตรงนั้นด้วยเพราะมันจะเป็น เหมือนไปเป็น backing track ให้คุณได้ฝึกนะครับ ทั้งท่อนโซโล่ของเพลงยากๆเพลงสากลเพลงอะไรต่างๆซึ่งบางเพลงนี่หาไม่ได้นะฮะบางเพลงเนี่ยฝรั่งเอาผมไปใช้ด้วย เอาผมฟังดูแล้วมันนี่มัน backing track ผมนี่เพราะผมจำเสียง guitar ตัวเองที่อัดเข้าไปได้ถ้าผมจำ ความ หนักแน่นของ dynamic กลองอะไรต่างๆที่ผมทำเข้าไปเพราะผมบางเพลงเนี่ยผมเล่นลง YouTube เมื่อก่อนเนี่ย ทำแล้วหา backing track จาก YouTube มาเนี่ยมันไม่โดนใจนะมันมีเสียงรบกวนบ้างมีแล้วผมก็เลยทำขึ้นมาเองแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปปรากฏว่ามีฝรั่งเอาไปใช้นะต่างชาติเอาไปใช้กัน <laughs> เขาก็ไม่รู้หรอกว่ามาจากไหนนะ <laughs> ผมเนี่ยแหละเป็นคนทำนะยืนยันนะยืนยันว่าเป็น backing track ของเพลงดังด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนั้นอ่ะเราจะแถมให้ไป เพราะว่ามันไม่เป็นการขายมันเป็นการเพื่อ เขาเรียกอะไรเป็น ให้เพื่อความรู้ผู้อื่นนะครับผมเชื่อว่าไอ้นั่นก็ไม่ผิดกฎหมายเพราะผมไม่ได้ต้องการที่จะเอามาขายนะครับ นะฮะแจกเลยนะครับ อันนี้พูดจริงนะเดี๋ยวถ้าโครงการนั้นเริ่มเดี๋ยวจะมาแจ้ง ให้ทราบกันอาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้นะครับเพราะไอ้สำหรับคลิปดนตรีนี่ก็ทำต่อไปเรื่อยๆก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ว่าไอ้ในคลิปที่จะทำเพื่อสื่อการสอนถ่ายทอดออกไปมันจะละเอียดยิบเลยตั้งแต่ เริ่มต้น basic ใครที่รู้สึกว่าตัวเอง ไม่แม่นในเรื่อง basic กลับมาดูได้นะครับ ไล่มาตั้งแต่ basic ไล่มาตั้งแต่ว่าทฤษฎีดนตรีอะไรยังไง ไล่มาตั้งแต่ว่าวิธีที่จะฝึกให้ตัวเองอยู่ในระบบระเบียบในวิถีของมันอย่าง มีกฎมีเกณฑ์เนี่ย ทำยังไงนะครับ คงไม่ถึงขนาดที่ว่าจะต้องโอ้โหกางโน้ตเราเล่นบีโธเฟนเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะหรือ คงต้องถึงขนาดว่าเอา tab มาอยากเล่น Far Beyond the Sun ใช่ไหมเอา tab ไปนะ ซัดเลยอย่างนั้นมันเป็นเรื่องอะไรที่คนเรียนไม่ได้อะไรได้แต่เล่นเป็นนะครับ กว่าจะมารู้ เดียงสาในทางดนตรีที่ละเอียดขึ้นเนี่ย หาคำถามกันเป็นพันคำถาม เมื่อสามารถเล่นเพลงนั้นเพลงนี้เก่งๆได้แล้วแต่ยังมีคำถามอยู่กับตัวเองเนี่ย ผมว่าก็ไม่น่าจะใช่อะไรที่ถูกขั้นตอนนักนะครับ เมื่อคุณอยู่มาจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยแล้วเล่นไอ้อย่างนั้นได้คุณน่าจะอยู่ในระดับที่ไปถ่ายทอดให้คนอื่นแล้วนะครับผมยังเห็นอยู่เลยฮะเหมือนกันคนเล่นขนาดนี้ได้ยังถามมีคำถาม ของตัวเองออกไปกับคนอื่นอยู่เลยซึ่งผมไม่ได้ว่านะฮะ ว่าเฮ้ยไอ้นั่นไม่เจ๋งไม่เก่งไม่จริงไม่ใช่นะฮะอันนั้นคือบอกให้เห็นว่า เมื่อคุณผ่านมาถึงขั้นตอนที่ทำอย่างนี้ได้นะ คุณคำถามคุณจะต้องหมดไปแล้ว มีประธานบริษัทคนหนึ่งนะมาพูดกับผมว่าเมื่อคุณโตขึ้น สิ่งที่คุณจะต้องหมดไปคือคำถาม นะเขาสอนแบบเจ็บนะ เมื่อคุณโตขึ้นเรียนรู้มากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นสิ่งที่คุณจะต้องหมดไปคือคำถาม แต่สิ่งที่จะมีมากขึ้นคือ คำตอบให้ผู้อื่น ประธานบริษัทจากไต้หวันนะพูดกับผมแบบนี้นะครับที่มีโอกาสได้ไปทำงานให้กับบริษัททางด้านเทคโนโลยีบริษัทหนึ่ง นานมาแล้วนะครับ ถูกต้องฮะเขาพูดถูกต้องคำตอบควรจะมีมากกว่าคำถามให้ผู้อื่น นะครับสำหรับที่ใครยังอยากถามอยู่ก็ไม่เป็นไรผมยินดีที่จะตอบให้ถ้าตอบได้นะครับเพราะ ก็เหมือนพี่กับน้องคุยกัน ถ้ารู้สึกว่า คนนี้ถามได้ ผมเชื่อเลยว่าที่ถามมาเพราะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆรู้สึกว่าผมถามได้แล้วผมตอบให้อย่างที่ไม่ได้รู้สึกว่าคนถาม เขา มีอะไรที่มีน้อยกว่าเราหรือไม่ใช่ แต่เป็นเพราะว่าเป็นมิตรภาพที่อยากจะให้กับเราทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ